มีแต่คนแย่ง
เหรอ
ดึงกันใหญ่เลยยังไงก็ช่วยห้ามเลยนะ
ได้ คอยห่วงอยู่ห่าง
ขอบใจมาก
ไม่ไปล่ะ มันไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ไป เออ อยู่ที่เลย ติดตลอดเลยไปเร็วๆแล้วกัน นะไปแบบทีเดียวเลยไม่ทันติดแน่
อะไร อ่ะ เป็น
นี่ จะแหนม
โอ้ย โห
โอ้
มาจนได้
แตกหึ่มเลย
ทำไมเนี่ย
ไม่งอ มีทางกันนะ เอ่อ นานีชื่อนานีหรือเปล่า ใช่ด้วย
เจ้าพี่
ชื่อนานีจริงๆด้วย
ทำไมทำแบบนี้เนี่ยฮะไหนพระองค์ไม่เจ้าชู้รักผมฉันแค่คนเดียวไง แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใคร เป็นใคร
อืม ก็ ตามมาด้วยไง
ถามจริงๆเถอะสามคนนี่ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ไปไกลๆของฉันเลย
เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม
หมั่นไส้นะ ว่าหล่อเหรอ
ก็พอตัว
พระเอกหน้าใหม่
ใหม่หน้าใหม่ในใจเธอ ไปแล้วอาย เด็กเล่นตัวนะ ยืนอยู่ตรงนั้นเลย รอยากนั่งนิ่งเลย
นี่
ไปไหน
มองไม่เห็นจริงๆเหรอเพคะ
เอ้า
ตกใจไหมล่ะ
มานั่งอยู่นี่เอง
ยืนแล้วเพคะ
อ๋อ
โตได้แค่นี้
นี่หนารู้หรือเปล่าที่พามานี่ไม่พามาแต่งงานนะ
แต่งงาน
ใช่แต่งงานกับเราอัศนัยนี่แหละ
หม่อมฉันแต่งไม่ได้หรอกเพคะเพราะว่าหม่อมฉันได้มีคนรักอยู่แล้ว
มีคนรักแล้วใคร
ก็พี่บุญนำไงล่ะเพคะ
คุณนำเด็กวัดน่ะ
เด็กวัดเรารู้ได้ไงล่ะเพคะ รู้ได้ยังไงเนี่ย
เคยดูเขาเล่นกัน
อ๋อ
และไอ้ขนุนมันเคยพูดให้ฟังเห็นบอกว่ามีเพื่อนเป็นเด็กวัดอยู่
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่แต่งเพคะ
ตามใจก็แล้วกันไม่อยากสบายไง
ลง
มองอะไร
มาแค่เห็น นี่
ทำไม
จะแต่งหรือเปล่า
ผมฉันบอกแล้วไงบอกฉันก็ไม่แต่งไม่แต่งไม่แต่ง
อ๋อ ก็น่าให้มันถีบอยู่ละสายเนี่ย
อะไร
ไอ้ที่
ฮะ
ไอ้ที่
อยู่ในตัวข้างใน
คนไม่ใช่ตัว ยังไงก็ไม่แต่งไปเลยพูดไม่เข้าหู
ไปเจอฮะเดี๋ยว
มีเพื่อนไอทีแล้ว
ปากดีโดนตบไปเลยไม่แต่ง
อ่า
นี่ จะแต่งหรือเปล่า
ไม่แต่ง
หนันฟังในก่อนสินุ่นนีหนาหนันใน เนี่ยแต่งงานอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่แต่งจะแต่งกันนะ
เนาะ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 
ไม่น้องไม่น้องไม่น้องหนูนะไม่แต่ง
โธ่
ดูสิ
ไปเลย
นี่ใหญ่ขนาดนี้ถามจริงเลิกฉี่หรือยังวันนี้
อะไร
เลิกฉี่หรือยัง
ถ้าไม่ฝัน
เข้าใจแล้ว สรุปไม่แต่งใช่ไหม
ไม่แต่ง
ไม่แต่งเข้าใจ
ไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
ระบบขับถ่ายทำงาน
นุ่นก็อะไรก็ไม่รู้ลงขึ้นลงล่อง นี่ก็เด็กวัด นึกว่าอยากมีผัวโจร เดี๋ยวเธอคอยดูนะ ถ้าคุณนางลูกโจรกิษณะตายขึ้นมาดูซิว่าเธอ จะไปรักใคร
ไปเลย
โถ
เดินไม่สามัคคีกันเลยใครก็ไม่แต่งด้วย
ยิ่งโตยิ่งบ้า ใครก็จะอยากแต่งงานด้วยเจ้าพี่นะเจ้าพี่
โอ้ ละนะ น้องพร
นะเนี่ย
รู้
เฮ้ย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  มันคนละเพลงแล้ว เมื่อกี้ยังน้องพรอยู่เลย
โทษครับ น้องพร
ช่างจำช่างจำได้ยังไง
น้องพรไปนรกแก้วแล้ว
แม่งเอ้ยเล่นในงานเด็ก
พี่มะนาว
อ้าว
พี่มะนาวจ๋า พี่มาช่วยเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะพี่
ฉันถูกเจ้าจับตัวมาฉันไม่อยากแต่งงานพี่ต้องพาฉันออกไปจากที่นี่นะเรารีบไปกันเถอะ
มาช่วยเธอ เธอถูกจับตัวเหรอจ๊ะ
จ้า
ไม่ต้องห่วงนะ
นี่ตื่นหรือยังเนี่ย
พี่นอนแล้ว
นอนแล้วงั้นรีบไปสิจะอยู่ทำไมล่ะ
เจ้าไปเนี่ย อาจจะล้มตายในกลางสนามรบ พี่ไปเองดีกว่า อยู่ที่นี่นะ ขอแค่เพียงรอวันและเวลาเท่านั้น พี่จะต้องไปฆ่าไอ้สอพิญญาให้ได้
เรื่องอะไรวะเนี่ย
พี่รอสักครู่ มันทำให้พี่เจ็บ เจ็บแผล
นะ
เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้า จะเผาเมืองแม่ ให้มันวอดวาย บางละจันบางละจันบางละจันเมื่อ อยู่ทั้งวันเพ็ญเดือน12บางละจันบางละจันบางละจันนี่อาจยืนอยู่ทั้งวันเพ็ญเดือน
มาพอพ่อสิ
12
มาพอพ่อสิ นี่แสดงแค่มาพอพ่อใครก็ได้ ไปถุงติ่งอ่ะ ฟังขนาดแล้วมาตรงนี้นี่เป็นระเบียบเจ้าสาวมา
พี่ว่า
ยังวัดไม่จบเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ว่าพี่ว่าคนเดียวดีกว่า ไม่ต้องให้น้องว่าด้วย เอาไม่เป็นไร โอ้ยตัวแค่นี้ไม่คิดว่าจะร้ายกาจนะ
จ้า
นอนที่มา
ถ้าไม่ไปโดนกูแน่
โอ้ยดีใจด้วยนะ มากันหมดแล้วไอ้น้ำกูหายไปไหนเนี่ย
ลมพัดตึง ตึง ตึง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 จากภูกระดึงสู่เมืองเลยยังจำคำที่ไพเอ่ยว่าบ่เคยว่าคิดถึงกัน ลมพัดตึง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 
เออ พัดจังเลยดิพัดสะท้อนไปคนเลย
เฮ้ยมันมาตามลมไง
อ๋อ
เอ้า อันนั้น ไปกินอะไรมาวะน่ะ
ไปพัดกันแถวนู้นนะ
เฮ้ย นั่น เอาไม่อยู่ชุดฉันเอาไม่อยู่แล้ว ว่าต้องเอากระสอบ พันกระสอบดีกว่า
เออก็มึงเอาลมพัดเข้าไปอ่ะ มึงให้กินอีโนบ้างเผื่อลมมันจะออกมา
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไรเป็นไร
กดในกระเป๋า
มีอะไรมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย
จะไม่มาได้ยังไงล่ะไอ้อยากจะไหนมาเป็นง่อยอะมาเจอหนังแล้วจับหนังอ่ะแล้วหนังแอบมองแล้ว
ไอ้ไนมันจับปลาหนันมา
พอจับปลาหนันมานะหนันไม่ยอมนะมันก็จะแบบว่าจับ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 
มันจับมาให้แต่งงานใช่ไหม
ใช่
โห มันทำแบบนี้มันยอมไม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้ว
ไอ้นายมึงเนี่ยอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว
ใช่
รอกูอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวจะไปลากคอมันมาตัดหัวตรงนี้เลย
จริงนะ
มันอยากน้ำหน้าปริศนามากเกินไป
โชคดี
ไปก่อน ลงปัน ลงเหล่า
หลงยังไปถูก
ลงลอยค่อยค่อยค่อยอีสีปัดเงา
โชคดีนะ
ลิงชิงวี ชิงชิงเฮา
ลิงบ้ามันเห่าอะไรอ่ะ
เฮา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  ปรบมือให้หมาหน่อยครับ เก่งมากเลยของใหม่
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน รอแป๊บรอแป๊บ
เหมาะกันดีเนาะ อะไร ดีใจด้วยนะ ไม่อยากเห็นลูกเลยว่ะ
เลขอะไรครับ
เมื่อกี้บอกปรบมือให้ใครนะ
ตบมือให้หมาหน่อย
นี่ดูปากนะชานะคะ
นัชชามาอีกแล้วเหรอ
ปากหมา ไปปะ
ว่าใครอะ ว่าใคร ว่าปลาหมา มึงก็ไม่พบหมาอยู่ดี
เถียงคำไม่ตกฟาก แต่ละคนแต่ละคน ในไปชักอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ดีๆนะ โอ้ย จมูกนำหน้าเลย
เดาจังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้เดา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  จังใดก็บ่รู้ วัยรุ่นวัยรุ่น
ขยันนอนเนอะ
เคยดูหรือเปล่า
ไม่เคย
เดินแสนเดินเลย
นี่
ยังไงเนี่ยเจ้าพี่ของฉันงงไปหมดแล้ว
งงหรือเปล่า
งงสิเพคะ
จะบอกให้รู้นะ ไม่ต้องงงด้วยถ้าบุญนำคุณโจรกฤษณะน่ะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
เป็นคนคนเดียวกัน โอ๊ยผมฉันไม่เชื่อหรอกคนคนเดียวจะมีสามร่างเลยหรือไง
ใช่แล้ว มีคนเดียวยังมีสองคนเลย
ไม่เชื่อโกหกเนี่ย
นี่จะบอกให้นะที่เป็นได้ทั้งสามร่างก็เพราะว่าเราอัศนัยน่ะมีแหวนพิเศษวงหนึ่ง
แหวนพิเศษ
มาจากพระอาจารย์พระอาจารย์ได้ให้กับเราอัศนัยเอาไว้แต่พระอาจารย์บอกไว้ว่าเราอัศนัยเป็นเจ้าแต่ว่าต้องอยู่ในร่างง่อยต้องสวมนิ้วชี้ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดต้องสวมนิ้วก้อยแต่ถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะต้องสวมนิ้วนาง
ไม่เชื่อหรอกไหมคะ
ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้หรือเพคะเจ้าพี่
ใช่ไม่เชื่อไหมคะ
ทำไม ผมพูดขนาดนี้ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ไม่เชื่อไปหลอกเด็กเถอะ
ได้ ปรบมือแค่3 ครั้งน่ะถ้าบุญนำถ้าคุณโจรกฤษณะ จะงอกมาทั้งคู่เลย
ไหนนะเพคะทำให้ดูสิ
คอยดูนะเดี๋ยวตก
เร็วๆจะคอยดู
เร็ว
จะดูไหมเนี่ย
ติด
โถ
อ่ะ ครบยังอ่ะ
ครบแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นสิ
โตแหล
ออกมาแล้ว
อ้าวพี่บุญ
เห็นไหม
มาจริงๆด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
เออ ไม่ต้องลุกแล้ว มึงย้ายที่ลำบากไป วันหลังเอารถเข็นมาเลยนะ เออว่าลงเลยรถเข็นลิเกดีกว่ามั้งเนี่ย
ดูแต่ละคู่ดูแต่ละคู่สิเนี่ย
เออ
แล้วดูคู่เราสิเนี่ย
ทำไมก็ปกติดี
แน่ใจเหรอว่าปกติดี
ก็ปกติทุกอย่าง
ของฉันอายเขาแย่เลยเดินไปด้วยเนี่ย
ปกติมันก็เป็นอย่างนี้
รู้สึกด้วยเหรอ
อะไร
มีความรู้สึกด้วยเหรอ นี่ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอายนึกออกแล้ว ถ้าอยากให้หายเป็นง่อยนะ แล้วต้องถอดแหวนออก
ถอดแหวนออก
ใช่
ทำได้เหรอเพคะ
ทำได้ แต่จะฝากแหวนไว้ที่ใครนี่แหละเพราะแหวนวงนี้สำคัญมากถ้าหายไปเนี่ยวุ่นวายแน่เลย
ก็นั่นน่ะสิ
หนุน เรียกไอ้หนุนมันดีกว่าเดี๋ยวมันนั่งหลับให้มันนั่งเฉยๆเดี๋ยวมานี่ก่อนแล้ว
ที่
ฝากของอ่ะ นี่
ทำงานยังลำบากเลย
หายแล้วเหรอ
หายแล้ว
อะไรเชียว
ขนุนฝากแหวนหน่อยสิ ฝากแหวนหน่อย นะเก็บไว้ดีๆเลยสวมนิ้วไว้เลย สวมนิ้วชี้ไว้ด้วยเดี๋ยวหาย สวมนิ้วไว้เลย
ทำอะไร
ใส่นิ้วมือ นิ้วมือ บอกให้ใส่นิ้วมือ นิ้วมือ ใส่นิ้วมือ
ก็มือเนี่ยเห็นแค่ตีนนี่ไงเนี่ย ก็มือ
ก็มือไงก็ถูกแล้วก็ใส่ไปสิ ย้ำย้ำ
นี่ไปไว้ใจมันได้ยังไงเนี่ย
เอ้ย กูอยู่กับพวกท่านมาเนี่ย
เฮ้ยมันแหวนเพชรราคาเป็นแสนนะ
เงินสักแดงไม่เคยขอเขา
ไม่ขอ
กินเงินเดือนแค่เดียวกูอะ
ขโมยอย่างเดียว
เฮ้ย เฮ้ย พวกท่าน
เป็นเจ้าไหมเหรอ
ไม่มีอะไรผิดใจกันเดี๋ยวพูดอย่างนี้ให้ร้ายกัน
เฮ้ย
อุ้ยเป็นพระเอกนะนี่
นี่มึงได้แหวนเลยแหวนพระเอก
ตั้งนานใช่ไหมล่ะตั้งนานใช่ไหมล่ะพวกนี้มึงช็อตใช่ไหมล่ะ
โอ้ช็อตเลยกูไหม้เลยตอนเนี้ย
เออนั่นแหละเพราะมึงอิจฉากู
เฮ้ยขอใส่บ้างดิ
ไม่ได้
ใส่แล้วสวยเลย
อยู่ที่ใครคนนั้นก็เป็นเจ้าของ
เป็นแหวนพระเอกแล้วก็ต้องเป็นพระเอกได้
ใครเป็นพระเอก
มึงเป็นโจ๊กอยู่อ่ะ
กูเนี่ยนะ
เออ
โด
แหวนเขาใส่เป็นพระเอกเป็นตลกจะเล่นได้ไง
กูเป็นพระเอกได้ก็แล้วกันนะ
ไหนลองยืนนี่ตั้งวงนี่ตั้งวงนี่
มันเป็นพระเอกได้นะอย่าไปดูถูกมัน
มึงรับได้หรือเปล่า
หน้า
เกาอะไร
หน้าสลินอ่างทอง
หน้าตาสิน
นาฏศิลป์อ่างทอง
ไม่พูด
หน้าสลิน
อัศลินแล้วมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ศิลป์ หน้า
อ๋อจบหน้าสินอ่างทองมา จบไหม
ไม่จบ
ทำไมมึงนึกนานจัง กูถามว่าจบไหมเนี่ย
จบเปล่า
ใกล้แล้วล่ะเที่ยงคืนกว่าแล้วล่ะ
ไม่ เขาเรียนนาฏศิลป์ เหลืออีกปีหนึ่งครบ8 ปีละ เรียนให้เต็มไปเลยหลักสูตร
เนี่ยเป็นพระเอกต้องรำได้ แล้วหน้าขอทุเลนิดนึง
คนรับปริญญา
มึงต้องรำตัวทุเลอ่ะ
ทุเลหน่อย
พอได้แล้ว
นี่ไปขายลูกชิ้นกับแม่ไป มึงรำอะไรอ่ะ
ก็นำนี่ไงพระเอก
ที่บ้านมึงทำอะไรวะ
ที่บ้านกูอะ
แม่ว่าแม่กู
มาปะเนี่ยมาเปล่า
ไม่รู้
อ้าว
ลูกชิ้นแม่กูนะ
ขายดีไง
ฝรั่งมึงไม่ต้องมาแดก
ทำไมกูอยากกินมึงไม่ได้ไงล่ะ
มีล้อด้วย
ให้100แม่กู ก็ไม่เอา
โอ้โห
ลูกชิ้นแม่กู ใครก็อยากกินทั้งนั้นแหละ
ไม่อยากจะคุย
20 บาทกินไม่หมด
ให้เยอะเลยเหรอ
หมูเน่า
ถึงว่าขายไม่ได้วะ
ลูกชิ้นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มึงอะเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่กล้ากิน
มึงไม่ปกตินะ
เขาก็ว่างั้นแหละ
ลงไปข้างล่างเลย
เป็นไรเลย
ยืนคาอยู่ตรงนี้นะ
ช่วยหน่อยสิล่ะ
ไปเดินลำบาก
ลงไปดิ ลง
เฮ้ย
เจอลงถึงอยู่แล้ว
เป็นเยอะเนาะ
ชัดเลยเนี่ย
ไม่ ต้องพูด
ชัดเลย
ไม่มีใครอยากเป็นแบบกูหรอก ขอ เปลี่ยนนิ้วได้ไหม
ตามสบายเลยตามใจเลยจะใส่นิ้วไหนก็ได้
เออเป็นพระเอกเป็นง่อยดีไม่ชอบเลย
ใส่นิ้วอื่นก็เป็นของอื่นไป
งั้นถอดออกถอดออก
ถอดออก
โอ้
นะ อะไร เป็นไรอ่ะ
เจ็บมือ
มันแน่น
ค่อยๆ
ถอดไม่ออก
ถอดไม่ออก
ถอดไม่ออก เจ็บมาก
มึงก็นิ้วจะไปงอทำไมเนาะ
กูเป็นง่อย
ก็ยืดนิ้วตรงๆก็ดึงออกอ่ะ
ก็กูเป็นง่อย
มันค่อยๆถอดค่อยๆค่อย
ก็เนี่ยค่อยๆถอด
ออกหรือยังน่ะ
แล้วใจเย็นๆนี่ เพิ่งถ อกเป็นครั้งแรก
เพิ่งถอดออกครั้งแรก
ไม่เคยใส่แหวนนิ้วนั้นเลยไงล่ะ
ไม่เคยมีที่ไหนเลยเพิ่งใส่เนี่ย
อ๋อ เออครั้งแรก
มีเนี่ยอันเดียวลอกหมดแล้ว
โอ้
โอ้น่าสงสาร
หาของจริงใส่ไม่ออก
แล้วลอก อ๋อ
ออกไหมออกไหม
ติดคอ
ติดข้อนิ้วอ่ะ
ติดคอ
ถ้าถอดแล้วจะเลือกไหม
ไม่หรอก
ไม่เลื่อนหรอก
เออกลัวมันเลื่อน
ขาดหรือเปล่า
เป็นไงอะ
ออกยังน่ะ
เอ้ย หายแล้ว
ถอดออกแล้วไงน่ะ
อัศจรรย์ยิ่งนักพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เห็นไหมแหวนเขามีของจริง แหวน
สิ่งที่มองไม่เห็น
ยอด
ลบหลู่ไม่ได้จริงๆเจนสัมผัสได้ค่ะ พระองค์ท่าน
เจนมาด้วยเหรอ
เจนมาด้วย พระองค์ท่านบอกฉันอยากจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่กระหม่อมฉัน
ก็ใส่แหวนใส่นิ้วอื่นเลย ใส่นิ้วนางใส่นิ้วนางใครอ่ะ ใครอ่ะ
ขอใช้เวทีด้านหน้าเวทีตรงนี้ สักครู่นะครับพี่เพชร
ไปเนี่ย
ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่รอชม กระผม เมธาฟ้าแวบแวบ
โอ้
ยังไม่ไป
เห็นมานานแล้วเนี่ย ไม่ขึ้นมา
เมธานั้นดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่คนดูมาเยอะเสียเหลือเกิน นะ นี้เมธาไม่มีอะไรมากนอกจากเสียงเพลงอันไพเราะ ที่เมธากลั่นออกมาจากหัวใจ ให้กับพี่น้องแฟนเพลงได้รับฟังกัน เชิญรับประทานทางหูได้เลยครับ
รับฟัง
หลายท่านคงเห็น
โอ้โห
ผมเป็นตลก
จริงเนี่ย
แต
ไม่น่ามาเป็นตลกเลย
่ต้องน้ำตา
เนาะ
หน้าแบบพระเอก
ตก
เดี๋ยวให้วันหลังเป็นพระเอกนะ
ใคร
ได้
เห็น
ดีไหม
ร้องเพลงน้ำตาตก
ผมเราหา
หน้าตาก็ได้นะ
แล้วร้องเศร้าๆเลย
อดหลับอดน
โอ้
จะเอาเขาร้องไห้เหรอ
อน ที่
อ๋อ
สัญจรเรื่อยมา
โอ้เมธา
ใครๆก็ขายสินค้า ผมขายหาด้านหน้าเวที
ร้องไปเรื่อยๆนะชอบ
ทั้งคืนทั้งคงทั้งชมทั้งด่า
เมธาครับ หันมาทางปาก
น่ารักอ่ะ
ท่านคงคิดกันว่า
พี่เมธาครับ
มันไม่น่าสงสา
ร้องเพราะจริงๆเลย
ร
ร้องไปเรื่อยๆชอบ
อดหลับอดนอน
เออ
ไปคุยกันที่อื่นไปครับ ไปคุยกันที่อื่นไป
เขาชอบพี่นะ
ผมไม่อยากให้มีใครมาขัดตอนผมร้องเพลง
ชอบเสียงร้องอ่ะ
ก็ เมธาขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เพลงก็เพราะคนร้องก็หน้าตาดีซะเหลือเกิน
โอ้เดี๋ยว
ครับ
พูดเหมือนไม่มีกระจกส่องที่บ้าน
มีครับแต่เมธาทุบแตกหมดแล้ว
เอากระจกแตกแล้วเหรอ
ครับ
เอาแล้วก็ชะโงกหน้าอยู่ที่โอ่งอยู่ในโอ่ง
เสียใจด้วยบ้านเมธาไม่มีโอ่งน้ำมีแต่หินอ่อน
หินอ่อนล้างหน้า
ล้างตีนครับ เมธาฟ้าแวบๆขอลาท่านผู้ชมนั้นไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวพบกับศิลปินท่านต่อไป
โอ้
สวัสดีครับ
เอาปลายเหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับกูง่วงครับ
โอ้ย
ทำไมเป็นงั้น
ใครอ่ะ
จังไหนกับบอลลูนจังไหน เฮ้ยไม่ใช่
มึงเป็นใครนะใช่
ขอกราบประทานโทษด้วย
เฮ้ย มาแล้ว
พอดีว่า
คาราบาว
เพลงดัง
ไม่ใช่เสียงแหบนะ
เป็นหวัดเป็นหวัด
โดนฝนหรือเปล่า
เพลงมันดัง ก็เลยเอามาเต้น ก่อนอื่นนั้นสายันขอกล่าวคำว่าสวัสดี
ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เพิ่งมาจะกลับแล้ว
ก็ไหว้แล้วก็ลาไว้เลยเดี๋ยวตอนลาจะได้ไม่ต้องลา สายันนั้นดีใจเป็นอย่างยิ่ง
ไม่เหมือนนะ อยากฟังเพลงเหรอพี่
ดีใจยิ่งนัก
ครับ
ที่ไม่ยกไม่ยากไม่ป่าแดนไกลจากหลายสถานที่มาให้กำลังใจกับสายันสัญญา จนว่างล้นโรงเรียน สายันนั้นขอขอบคุณไม่ยกไม่ยากไม่ป่าแดนไกลที่มาจาก
มาจากไหน
อ่างศิลา
โอ้
เอาครกมาให้สายันกิน สายันได้ลองทานแล้วหวานกรอบมากเหลือเกินครับท่าน เดี๋ยวสาจะเก็บไว้กินวันหลัง
ทำไม
ปวดเหงือกหมดแล้ว สายันนั้นก็ได้รับ การขอเพลงมาจากแม่ยกทางด้านซ้ายมือสายันเอง ที่มาขอเพลงสายันขายใจ
ร้องไหมร้องไหม
ยืนใจลอยคอยแฟนนะฮะแม่ยกทางด้านซ้ายขอมาทางด้านนู้นก็มาขอเพลง
เพลงอะไรจ๊ะ
ตรงไหน
แต่คนชื่อเจี๊ยบ
อ๋อ
คนชื่อเจี๊ยบมาขอไปแล้วครับผมตรงนี้ก็มาขอเสียงขลุ่ยเรียกนางเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยสายันขายใจ
ไหนเพลง
โอ้
ในเวลานี้ตรงนี้สายันขอจัดทีเดียว4เพลงรวดเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ครับ
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดขลุ่ยให้สายันครับ
เสียง
แต่ก่อนอื่นนั้น สายันขอ ร้ เพลงที่ สร้างชื่อเสียง
อ๋อ
ให้กับสายันเป็นอย่างดี
ครับในบทเพลงอะไรครับ
ในบทเพลง
ที่ชื่อว่า
ไก่โคราชครับ
ไก่จ๋า
ไก่จ๋าเนี่ย
ครับผม
หิวหรือไง
เชิญรับฟังได้เลยครับดนตรีรู้กันด้วย ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ยอดเลย มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ครูคลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ เป็นเหมือนคนปวดอุรา ควรหา
ไก่จ๋า
ไก่ เดี๋ยวจับเชือดแม่งเลย
ก็เพลงไก่จ๋าก็มีเสียงไก่ครับ
เอาล่ะสายันทนร้องต่อไปไม่ไหวมีแต่คนกลั่นแกล้งไม่
อืม
เสียง ลมเยอะจังไอ้นักดนตรี สายันมีแต่คนกลั่นแกล้งครับท่านผู้ชมที่เคารพฉะนั้นสายันอยู่ไม่ได้แล้ว มีแต่พวกกลั่นแกล้งไม่อยากจะให้สายันดัง
โอ้โห
สายันขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
โอ้เป็นง่อยไวจัง
ไม่อยู่ให้พวกมึงแกล้งหรอก ไปเลย พอไง แล้ว
ยังไม่ไป
ยังไม่ไปนะ
โอ้ยโอ้
ไก่
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเป็นไร
อะไรอ่ะ
มดกัดไข่
เกาเลยเกาเลย
เกาข้างในลูก เกาข้างใน
เอาไหนเลย
เอาเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยในนี่หลังโรงนี่
ฉันขอโทษ
ไอ้นี่เกา
ฉันคนซื่อ ลอง
อาสนายเคียงข้างแม่สาวนาง สาวน้อย
ไปดูเด้อ
ทั้งสามนางต่างคอย ที่รักเต็มร้อย ไม่น่า เป็นไรเหรอ
ผีไก่อยู่
เป็นไร
เป็นไร เมื่อกี้
เหมือนอะไรเข้าสิง
ที่รักเต็มร้อย ไม่ได้ คืนนี้รายการลิเก
ครับ
สอนรามของแสง ตา
สวัสดี
หมดเวลาทำการแสดงครับไว้ปีหน้าครับ 17-18 กรกฎาคมครับกลับมาพบ กับพี่น้องชาววัดกระจับที่วงเวียนใหญ่
ก่อนจะลาขอ สัญญา ว่าจะคอยแวะมา พบกัน ชั่วโมงเวลา ที่เวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเดียวเดียว สวัสดี สวัสดีครับ
สำหรับคืนวันนี้ หมดเวลาทำการแสดง ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ